อ่ารับบ่ป้าออด
สบายดีสบายดีสบายดี
พักผ่อนบ่
สบายดีโอ้นอนเบิ่งหยังเบิ่งตัวเองบ่
บ่
ยันหวะ
มันก็ทำลาย
น้ำธรรมดาบ่นี่
โดยบ่แม่นน้ำเหล้าเด้
อืม
พี่น้องเอ้ยสบายดีปะ
โดยโดยสบายดี
เป็นอะไรใช้ช่างเพิ่นเด้โอ้
บ่เห็นมื้อนี้
เฮ็ดคันดอกคันไดเรียบร้อยแล้ว เนาะเบาลิ
เป็นอะไรอันอ่ะเอ้ยใบบ่ได้มาใกล้เลยบ่แต่บ้านนี่บ่
โดย
อืม
แต่แต่ข่อยเมื่อเลยบ่ได้มาเลย
โดย
เราประมาณนี้
บ่ได้มาเด้
มาบ่
มามามาให้ต้นเบาแสนได้
ให้ยัง
ให้ว่าพวกเจ้าบ่เอิ้นไปกินไปอยู่
เอิ้นเอิ้นกินอยู่ใช่ล่ะ
ลาบซีนลาบหยังเพิ่นเด้เพิ่นเว้าเด้
อ่าเรา
เออบ่เอิ้นเพิ่นบ่เอิ้นมากินอยู่นี่
อืม
เราน้อยใจแล้ว
ข้าเส้นหยังบ่อยากเป็นหน้ามาผู้ใดว่าสิมากินของหมู่เว้าหลายแหละ
เอิ้นไปยังเฮาเข้าไปแล้วเนาะทางเราบ่อยากเนาะ
เนี่ย เราน้อยใจนะ
บ่แล้วก็ชีวิตเราเราเป็นของเองเราเองเนาะเห็นเรามาจมนี่นี่ดอก
บ่ เฮาก็บ่ได้แม่นว่าสิบ่เอิ้นดอกเฮาก็อยากเอิ้นอยู่แต่ว่าเราบ่ปากนำเฮาเด้มื้อน่ะไอ้เธอเด้บ่เห็นเลยบ่
บ่เห็นมา
เออ
ก็นั้นกำลังเสือบเบิ่งเพชรแล้วก็เห็นนั่นเด้บ่แสนกำลังเมื่อประมาณโมงชั่วโมงนี่แหละ
เมื่อกี้นี่บ่
เรามาแล้วบ่บ่แซน
มาเลย
โอ้
เพิ่นว่าพวกเจ้าไปติดตามมันปะบอดว่ะ
แม่นแม่น
เรียบร้อยเนาะเหลือแต่อันประตูบัดนี้เนาะ
แม่น
มาติดต่อพี่น้องเอ้ยเรือน
ต้องเยี่ยมบ่
กับปองเยี่ยม
สังกะสีมันบ่พอใช่บ่ปอด
คือว่าพ่อแล้วสั่งแล้วจะว่าพ่อว่าพ่อจะได้อีก
เอาเพิ่นว่าเพิ่นว่าจะได้ช่างซะยังบ่พออีกบ่
แต่ว่าสั่งสังกะสีก็ว่าครบแล้ว
ครบได้ได
ยันเรายังมุ่งบ่แล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
คือทุกคนบ่สมองสุบอนพี่น้อง
อ่าพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องกลับมาอยู่ที่เฮือนของป้าออดพี่น้องเนาะมาอัปเดตอีกเทื่อนึงทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ย
แล้วเด้นี่เนาะ
โอ้ขันไดพี่น้องเอ้ยผู้โอ้เรียบร้อยขึ้นรถจึกจักจึกจักขึ้นไปอืมอึบโอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ยผู้อ่าสุดยอดสุดยอด ประตูประตูหน้าตุงหน้าต่างยังทันได้อัดเนาะพี่น้องไอ้แจนี่นี่แจนี่อืมแน่นหนาดีแน่นหนาดีไปกระตอกจุงกระจาดจิกโอ้คัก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 พี่น้องเอ้ย เงินป้าออดโอ้เพิ่นมุงทันได้แล้วเด้นี่เออพี่น้องเอ้ยเพิ่นพอเพิ่นทันได้ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้วเพิ่นสิมุงตัวนี้เนาะพี่น้องปึ๊บอ่า
โอ้บอกคำไพ่นะบ่กำลังเมื่อน่ะเจ้าว่า
นี่พี่น้องเอ้ยพื้นที่ พื้นที่นี่หมองนี่อ่าห้องครัวห้องน้ำห้องครัวพี่น้องเนาะเป็นไดเหมาะอยู่บ่พี่น้องเนาะกว้างเติบได้พี่น้องเอ้ยพวกอืมพื้นนี้บัดสิกว้างกว้างอยู่ ทางเอื้อยเพิ่นว่าอยากได้ไก่เฮือนไก่ซานว่าซั่น
อ๋อพอต้มมัน
อ่า
กระดูกมันบ่เปื่อยก็ว่า
คงสิแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บเนาะ
นั่นน่ะวะ
โอ้แซ่บหั้นแหล้ว
เขาก็ว่าเขาบอกบ่ทำไมลาบสิ้นกินเขาว่า
อาบชิ้นผู้ใดสิบ่แซ่บเนาะปะ
โดย
อืม
สังกะสีเพิ่นไว้ใช้ซะปะบ่พอบ่คือเห็นมุงมาเบิดยังอยู่เฮือนบ่
อยู่อยู่เฮือน จังว่ามันก็สิพอแต่ว่าเพิ่นยังมุงบ่แล้ว
พออยู่ดอกเฮาไล่มานั่นล่ะ
ยังบ่มีไม้เฮ็ดวงปวงประตูเดี๋ยวนี้
เออเพิ่นเว้านั่นได้ช่างเพิ่นเว้านะ
แม่น แม่น
แล้วไม่มั่นนะถ้าเจ้าอันไหนเฮ็ดเส้นเบิดบ่
ไอ้ตั้งเส้นเฮ็ดหยังแบบ ตีเส้นขวางอะเด้
โอ้ข่อยละสิว่าที่เจ้าสิไว้เฮ็ดอันนั้นบ่ถึงมันก็ยากแล้ววันนี้เพื่อสิซื้อไม้มัดได้เนาะ
บ่ได้ก็บอกบอกบ่แซนอยู่ว่ามันบ่พอมันหนึ่ง
เออ
และ
แล้วแล้วมื้อนั้นแล้วว่าไผน้อยสิไปซื้อแบบไผก็บ่ไป แล้วเราก็ว่าพระเจ้าละมาบ่ได้ล่ะบ่
แม่นนั่นแหล้ว
ไม่มันยากหลายปายเพราะว่ามัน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 
แล้วก็ยังสิมาอีกอยู่ล่ะบ่แต่ว่าจักเราสิมาตอนมาโดยมันหนึ่ง
โอ้เราว่าสิซื้อเข้ามาอยู่บ่ โอ้อืมอืมอืม
จะมือใดแล้วเนาะ
แม่นแล้วก็บ่โดนดอก เพราะว่าเราก็สิเข้ามา
ไม้มันบ่พอเด้เพิ่นก็พาว
แม่น แล้วก็สิเข้าเอามาให้แล้วก็สิมา
เราก็สิไปมาเก็บไม้เส้นไม้หยังสะปุสะปุยมาตีเส้นตีเส้น
เป็นไดถ้าว่าเฮ็ดอันอันนั้นอยู่นี่บ่ป้า
อันใด
เฮ็ดห้องครัวห้องน้ำอยู่นี่มันสิงามอยู่บ่คักมักอยู่บ่เฮ็ดติดกับเพื่อนนี่จะมักบ่
แล้วแต่เด้ <laughs> ตามตามพวกเจ้าว่าเด้อ
บ่แม่นถ้าข่อยถามเจ้าแล้วมันงามอยู่บ่บ่แม่นว่าแล้วแต่ถ้าข่อยได้
เออคักอยู่บ่
ถ้าข่อยก็เฮ็ดอยู่เฮือนข่อยพู้นแหล้วมันจังงามเนาะ
แม่น
โอ้ย
เอ้าอีหลีแล้วเว้าถึงใจคนใช้ได้นี่
เออถามเบิ่งหั้นนะ
กัน ว่าพื้นงามอยู่เฮือนข่อยพู้นแหล้วเฮ็ดอยู่เฮือนข่อยจังงาม
อืมเราก็ยังบ่มีเนาะข้อยยังบ่มีห้องน้ำซ้ำ
เออ
เออเฮือนครัวกันแม่นก็ออกทั้งอันนั้นนั่นเฮ็ดนั่นเออก็คักแล้วก็แอบ
พี่ข้างนี้นะ
โดย
มัน
เพราะว่าบ่อนนี้มันเป็นบ่อนอัน
บ่ดังเล่น
เกาะบ่ได้พอแพทย์ทางนั้นมันสูงเราต้องเกาะทางนี้เราเฮ็ดห้องน้ำเลยเด้
นั่งเล่น สูงบ่นะ
ทางนี้น่ะมันสูงกว่า เนาะบ่
โดย
หน้าดินมันสูงกว่าเพราะว่าห้องน้ำนะต้องขุดทางนี้เด้ขุดมันทุทางหัวทางพี่
ไก่ไก่เฮือนนั่นน่ะ
มันบอกไกลเนี่ยข้างกันคือเก่าแหละ
มันเป็นอันเป็นอันน่ะหน้าทางเข้ามาได้บ่
อืม
ในสุด
เป็นทางเข้ามาได้นะสามเมตรจงเข้ามา
เออ
ตัวได้สามเมตร
นี่นี่บ่จากหัวเข้ามานี่บ่
ดินทาง โดยมันเป็นหน้าทางเข้ามาเจ็ดเมตรเข้ามาทางนั้นอีก
โอ้ทางเข้ามานะเบาลิสามเมตร
เพราะ
ให้ไล่แต่หัวน่ะเข้ามาพี่บ่สามเมตร
โดย
แสดงว่าเจ้าจงสามเมตรบ่
เขาจงสามเมตรให้ดินทางหน้านี่มันมีดินเขาเจ้าอีก
หมายความจังไดมันบ่แม่นหลังบ้านได้ข้างบ้านได้ข่อยว่ามันฟัง
ข้างบ้านน่ะ
อ้
ได้
แล้วว่าจากละหัวเข้ามาพี่น่ะต้องหักออกสามเมตรนะ
าวมันเป็นหนทาง
มันบ่แม่นหัวเจ้าบ่นี่
หัวเขาเจ้าเนี่ย
ดินเจ้ามันจะค่าได้ล่ะแต่แท้น่ะ
แต่คานี้ไปนี่แล้ว แต่ว่าเส้นทางนี่ทางสิไปนี่มันสามเมตรนี่ออกมานี่
ข่อย
ออกแต่พุ่นมาพี่เห็นสามเมตรก็จงให้ข่อยอัน
งงงงอยู่เลย
ข่อยข่อยบ่เข้าใจก็คือ ก็คือว่านี่น่ะดินเจ้านี่
ข้าหัวขึ้นมาพี่แม่นบ่ดินเจ้า
หัวบ่ฮอดหัวบ่ดินเจ้า
โดย
จำหัวบ่
เนี่ย
จำหัว
ฮะ
เจ้าจงจักเม็ดใช่เจ้าจงน่ะ
เขาจงทางข่อยสามเมตรทางหน้าทางอ่ะเด้
เขาจะไดกันว่าจงน้ำกันนะว่าคนละสองเมตรกันสี่เมตรกันเนาะ
อ้าวบ่ได้เข้าใจนะว่าโอ้ยพุ่นหนาบ่สุดของหัวข่อยพุ่นบ่ทางเข้าข่อยพุ่น
โอ้บ่เกี่ยวกันพุ่นน่ะ
บัดนี้ไปเฮ็ดวิสัยมันก็ตันทางรถเข้ามาเลยเนาะ สมมุติว่า
มันมัน มันสิตันจั่งใดป่างงอยู่เด้เฮาก็ได้
ทางน่ะมันเป็นซอยเข้าใจแล้วป้าคันจงแล้วมันต้องฮอดพี่
อา
เจ้าเข้าใจแล้ว
โดย
เจ้าเจ้าสิไปท่าเข้าแต่นะหันมันบ่เป็นเฮามาตัดเข้าทางใดก็ได้คันว่ามันมันเส้นเนาะเนาะ
มันบ่ได้ได้อันนี้มันเป็นดินเขา
ดินจะได้จะว่าจงทาง
ตรงทางทางเขาออกพี่
มานี่มานี่มานี่มามาเบิ่งดูมาซี่ให้ข่อยเบิ่งดูข่อย
โอ้ย บ่เรา
เริ่มบ่เข้าใจป้าออดแล้ว
เราเราบ่เข้าใจเดะ
เอ้า
ทางมันต้องชะยาวอยู่เดะป่ามันสิลัดเข้ามาจั่งใด
มันนี่มันมีแต่ดินเขาหมดได้มันก็ตันที่ว่าเขาบ่ได้มีทางเที่ยวมีแต่เพิ่นจง
เอ้า
เด้อ
มันบ่แม่นแล้วหวามันบ่แม่นดินตาบอดแล้วผู้ใดสิไปตันเบิด
บริการได้เป็นเนาะ
บ่ได้
นี่ๆๆๆข้อยเห็นแล้วนี่ ทางมันอยู่นอกพี่แม่นบ่นี่
บ่แม่น
ฮะ
ทางข่อยมันสิอยู่มันสิจงในมุมนี่นี่
มุมจะได้มันบ่ได้มาฮอดที่บ่น่ะ
บ่
ทางสิเที่ยวทางนี้บ่บ่เดียว มันเดียเที่ยวเข้ามาพี่บ่ทางน่ะ
ทางข่อยนี่เขาจงนี่แจ้นี่สามเมตรนี่เข้ามานี่ เป็นดินข่อยนี่ฮะ
อะไร
เอ่อมันบ่เกี่ยวกันฉะนั้นน่ะมันดินเจ้าตัวนี้นะ
โดย
ทางเขาจงให้พุ่นมันมันเที่ยวกันพุ่นน่ะ
ข้อยก็สิเฮ็ดอยู่นี่นะนี่ข้อยสิเฮ็ดอยู่นี่
ลักตัวนั้นกับลักตัวนั้นสามเมตร
โดยโดย
เข้าใจแล้วข้อยสิเฮ็ดอยู่นี่
โอ้ย
โดย
ข้อยละว่า
เออ
อาจจะวันทางข่อยเขาจงสามเมตรเข้ามาเท่านั้นเขาว่า
งงปะออด
โอ้บ่เกี่ยวกันป่าตัวน่ะ ถ้าสิเอาข้างนี้ข้างนี้ก็ได้อยู่
อ่ามันต่ำกว่าเด้พอแพทย์เพราะว่าเราต้องพูดของหน้าแล้วมัน
ให้น้ำไหลลงพุ่น
น้ำนะน้ำในคันเฮาทางข้าปุ้นมันประสูงกว่าหน้าเฮือน มันประสูงกว่าเฮือน
สูงกว่าสูงกว่าของน้ำมันก็สิไหลลงน้ำบาดาลพุ่นเนาะเอาตัวนี้ไหลลงพี่แต่มันค่อย
โดยให้มันไกลห้องน้ำนะให้มันไกลน้ำเพราะมันข้าวนะมัน
ถึกละ แม่น แม่นแม่นแม่น ให้มันไหลลงไปพี่เลยนี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เฮือนครัวเออคักละเอาติดอยู่นี่ยาวมานี่
โดย
ให้มันไหลลงนี่
เพราะว่าเฮาเฮาจะเฮ็ดนี่มันให้มันให้มันใกล้ที่ว่าซึ่งหน้ามันชื่อต่อติ้วนี่หน้านะเฮาสิเฮ็ดสมมุติว่า4เมตร5เมตรเฮาก็เทลาดไปให้มันพอดีกับนั่นเลยเด้เบอร์ในสิ่งอะนะพอน้องแพทย์
อืมแม่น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 
เนาะ
แม่น
แล้วล่ะ เทตัวนี้ก็สิได้ตัดอีกนี่
ต่อติ้วนะต้นนี้นะ
หรือว่าเฮ็ดหุ่มเว้ย
ต้นไม้ประดงดำว่ะยามมันเป็นหักหญ้าแล้ว
มุงมึงก่อนมุงมึงก่อน
<laughs> มันประดงดำมันอยาก
บ่บ่ย่านก็อย่าคันมันเป็นฮากยาแห่งดีบ่ต้องย่านมันดอก
บ่อยากตัดบ่ อ่ะ
เนาะ
แฮงเอาแหละ
ยังว่าจังว่าบ่อยากให้ตัดว่ะ
มามา
เออบ่ตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้เจ้าบ่อยากตัดแล้วก็เอาไว้รถประ
มามามานั่งพี่
มันจะได้ว่าเพิ่น
ดงดำ พวกนี้นะจงไว้ต้นเป็นห่มอันนี้งาม แต่ว่ากับต่อติ้วยันว่ามัน
เขาก็มานอนดินแล้วก็โดนเติบได้มา
ตอกแล้ว
ตอกหยังอะไร
เอาอย่ามันไหล
ก็ได้ขึ้นชั่วข้าวเด้
เจ้าขาวก็ตอกได้เด้
เออบัดแล้วบัดได้ก็ได้แท้ก็
ได้กระท่อนเนาะได้แล้วนะคันไดขึ้นแต่บ่เจ็บตีนเนาะ
โดยแล้วแต่
ไม่กลม
ครับ
แล้ว
เพราะว่าเสนอลงหน้าเด้ออันแฮมคำหนึ่งแม่นสิได้ขึ้น ขึ้นตามหีดตามคลอง
แฮมคำหนึ่ง
โดยออกพรรษาแล้ว
โอ้ขึ้นเฮือนใหม่ของป้าออด
โดย
อ่าโต
แม่นสิได้ขึ้นแต่เช้าหกโมงเจ็ดโมง
ได้อย่างนี้มันขึ้นเฮือนใหม่ป้าออดนี่เนาะบ่เนาะ
อยู่คันว่ามีแนวต้นกับจะนั่งก็อยากได้ศาสตร์โพแหล้ว
อยากได้ลาบงัวบ่รีพัน
มันสิบ่มีศาสตร์
อ
ผมพ่อืเต้าแขนบ่
ม
แล้วแต่บ่จำเป็น
ก็จะเอิ้นอันเอ้ยใบมานำได้
อ้าแล้วแต่แล้วบ่ได้ขีนใดข้อยก็
เออ มายินดี
แม่
บ่ได้แม่นสิอยากหาเรา
อยาก
ต่อแต่ว่าบ่อยากให้ลวงของเขาเจ้า ของเขาแล้วก็เวลาเฮาว่าอย่าเอาแล้วบัดไปปิดเอารถน่ะนะมาหุงก็ได้
โอ้มันเป็นหลายเด้เห็นหลายแล้วก็ขอลำหมากนี่ก็ให้เราแน่
เอาเจ้าของเขาบัดเด้
ก็ ก็เจ้าบ่ให้ดอก
เฮาก็ว่าอยากได้ก็เอามันก็คือต้นก็
อืม เป็นหลายอยู่เราบ่ได้เอาลวงเอาลายดอกบางเทื่อก็ได้
เฮาก็รักให้ก็ให้อยู่เฮาก็บ่ได้คิดดีตั้งแต่แล้วว่าขอแหน่เงินก็ให้อยู่
อืม
2-3,000
เราขอเราบ่ได้อันนั้นเนาะให้เรา
มาบ่ได้หายเลยแต่ข้าพวกจะบอกแล้วเฮาก็
แม่น
มีแต่เว้าดีกับเรา
อย่าไปถือสาอย่าไปถือสาเรา
แม่นอย่าไปถือสาเราเด้อป้าเด้อเราก็เว้าไปก็อย่าเราอะนะ
มีแต่มันนั่น มีแต่เพิ่นน่ะเฮ็ดใส่ข่อยแหละโอ้ยสบายก็ว่าตาคนงามคุณไม่ได้จะเฮ็ดใส่แท้เขาว่า <laughs> จะจะมาเว้าจานออดเพิ่นว่า
<laughs> เออ
เออก็หัวแหละ
หัวเจ้าก็เนาะ
โอ้ย นางงามจริงว่ะแต่งตัวเป็นงามเนาะคือบ่มาให้แต่งในเครื่องสำอางนะมีอยู่บ่อยากให้เพิ่นว่า <laughs> สั่งเจ้าเพิ่นว่าเอาจักสิสั่งข่อยได้ไดดอกก็ว่าก็ว่าตามภาษา
คือ คือคือสร้างเพิ่นบ่ได้มาเลยบ่มื้อนี้
บ่เห็น
เพิ่นไปไสเนาะ
ยันมันบ่นั่นเด้
บ่มีอุปกรณ์บ่
แม่น
บ่มีอุปกรณ์ตัวใดเด้บัดนี้
ก็อุปกรณ์ก็สิแม่นนั่นแหละมาเฮ็ดปงประตูหั้นแหละ
สังกะสีเด้อจ้ะคือบ่มุงแล้วซะ
จังว่าเด้อว่าครบแล้วจนว่า
มันบ่พอบ่หรือว่าใดนะอยากรู้ตัวนั้นแหละ
คือว่าครบแล้วจะเอาให้ไปซื้อมันนะ
มันครบแล้ว
เนาะ
อย่าเรามีเวียก
อย่ามีเวียก
สังกะสีอันขอบบานประตูเราก็ยังบ่ทันได้ตอกปองเยี่ยม
ก็อย่าเราไปในเมืองแปลว่ามันสิสำเร็จเลยเด้อย่าเรามีเวียกไปในเมืองพอเมียเราก็บ่อยู่เด้ก็อย่าแล้วก็มันสิสำเร็จแล้ว
เพราะว่าแสงสีนี่สั่งมา10แผ่นเด้10แผ่นเพราะว่าเอาจากตัวนี้มานี่
หาผ้ากระแตยังเหลืออยู่คนน่ะบ่ยังเหลือสามแผ่นเด้
โอ้กระจาดนี่เหลืออยู่สามแผ่น
แม่น
อืมอืม
ก็ไว้ให้เพิ่นครัวต่อเนาะ
ไว้แอมหยังเด้อจังเฮ็ดดอกแต่ว่าจักไปได้เนาะแต่ว่าเราบ่ทันแล้วนะ
เราเคยจุ่งไว้แบบนี้หั้นนะเอ้ยจักเป็นจะได้
อ่า
เราอาจจะมีเหตุผลของเรา
เรายังบ่ฮู้ว่าเราอั่นสังกะสีแผ่นนั้นนี่เราตัดให้หยัง
บ่รู้คือกัน
บ่บ่เอาตัดให้หยังเด้อ
เป็นจัดแล้วมันผิดพลาดเลยดอนเอาคืน
ตัวไหนผิดพลาด
เอาตอนเพิ่นไปต่อตอนนั้นเด้
ตอกอยู่ทานนะ
โดยบ่ได้ก็บ่เอาขึ้นต่อคือเก่าหั้นแหล้วบัดนี้
มัน มันที่ผิดพลาดได้จังไดมันก็เฮ็ดเรื่องกันแล้วแหล้วเนาะพ่อน้องแพทย์
บ่เพิ่นตอกเพิ่นตอกตอนบ่นี้เด้มันไม่เซ็นตัวนี้แหละเพิ่นจีกตอกแล้วมันบ่เข้ามุมมัน
ติดทวาร
มันจิก
บ่เพิ่นจีกไปตอกกับนั่นแล้วบัดนี้มันบ่เข้ามุมมันเงิงเงิงแล้วบัดนี้ลูกเราว่ามันบ่ถึกได้ว่าเพิ่นก็เลยลูกขึ้นไปงัดคืน
ปกติน่ะถ้าความเห็นของข่อยเด้อข่อยบ่อยากให้ป้าจำข่อยสิเอาจำเท่าที่เส้นตัวนี้จำเลยอันนั้นป้ามันเป็นป่องรถเพียงสิพาเข้านะฮะเนาะพ่อน้องแพทย์
มันบ่พาดอกมันสูงกัน
แล้วเฮ็ดให้มันเป็นลาดลงมาโลดเนาะ
อืม
ตะปูยิบไว้ก็อย่ามันนั่นก็ได้ ว่ามีเส้นลับอยู่เด้
อืม อืม
ถ้าไปปาดไปนั่นมัน
จักแหละ เฮาบัด
ก็ได้อยู่แต่ว่า
ข้อยบ่เป็นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนะ
ก็ย่าแล้วสั้นก็ได้อยู่แต่ว่า
ทำบ่ได้มากำกับน้ำเนาะพ่อน้องแพทย์
อืม แม่นได้อยู่ดอก
เฮาบ่เป็นเฮ็ดเฮาละบ่จัก
คักอยู่เนาะบ่เนาะ
คันท่วงคันเฮาท่วงแล้วบัดว่าเอ้ามันบ่ทันแล้วจะได้มีแต่อยากท่วงแล้ววะ
โอ้
เราบัดหายแล้วพอเฒ่าเราหายได้คันเฮาท่วง
บ่หายเจ้า
เราบ่ให้ดอกคือบ่เห็นเราให้จักเทื่อ
บ่แล้วบ่
แล้วคือเว้าดีอยู่
เว้าดีแต่ว่าข้อยนี่เราท่วงบ่ได้เราบ่ให้ท่วงข้อยท่วงแล้วบ่น่าเอ้าคือบ่เฮ็ดเองแล้ววะ <laughs> ก็ข้อยเฮ็ดไปนี่แหละแล้ววะเอาเฮ็ดเฮ็ดข้อยว่าข้อยถามซื่อๆดอกข้อยว่าข้อยก็บ่ได้ว่าแนวใดข้อยบ่แม่นสร้างข้อยว่า
อืมสบายเพิ่นก็มาอยู่เนาะ
มา
มาผู้เดียวให้เทิดบ่ได้มา เจ้าได้ถามบ่ว่าเทิดอยู่เฮือนบ่อยู่ไส
บ่ เราบ่ได้ถามเดะ
บ่ได้ถามบ่เพิ่นมาหยัง
แบบว่า ข้อยบ่ได้ถาม
มาเล่นซื่อๆนี่บ่
มาจั่งซี้เพิ่นก็มาเพิ่นบ่ได้ถามข้อยดอกเพิ่นเฮ็ดปึดๆๆกายหน้าข้อย ลงไม้ลงมาแล้วแบบว่า แบบมามาเฮ็ดให้ร้ายนะ <laughs> ข้อยก็เลยบ่ร้ายข้อยก็เฮ็ดเฉยอยู่จำได้เด้พวกเจ้าว่าบ่ให้ร้ายเราเด้
โอ้ยเราบ่แม่นมาเฮ็ดให้ฮ้ายดอกเรามาเลาะเบิ่งนี่แหละ
แม่น
บ่เราเฮ็ด
เราย่างมาเลาะเบิ่ง
เฮ็ดหน้าครึงๆใส่แล้วก็แบบว่าเฮ็ดให้ยั่วให้เราร้ายแบบเฮ็ด
ตามธรรมชาติของเรานะ
คันเราถามแล้วก็เฮ็ดแนวนั้นนี่ใส่เราก็อย่าแล้วดอก หมายถึงแบบว่าเราก็มันคบเราก็มันขาดเราก็ยังมีสติอยู่
เมื่อนก็จะไปให้แล้ว
เด้เลี้ยงสู่แล้วก็หยุดหยุดไปแหละโอ้ย มีเงินหลายเนาะ <laughs>
อืมเงินหลายแท้บ่เลย
มาที่ใช่นี่
ว่าจะใส่
ไปเฉลี่ยเนาะ
ใส่ปลาออดบ่
เก้าไปเก้าสาม
ก็ไผก็ซะให้ข้อยใส่น้ำมันจัก
ฮะโอเค บาทนี่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสามารถทำข้าวเยี่ยมยามทำข้าวเนาะพ่อน้องแพทย์
โดย
ทางด้านนั้นไอแซนยังไม่ได้เข้ามาเนาะไอ้ปลาแซนมานี่
เข้าได้แล้ววะ
บ่เห็น
ฮะ
บ่เห็น
เอ้า
บอกคำไผ
บอกกับไผบ่
โดย
เอ้าคือว่าบ่แสนเมื่อกี้นี้จะเว้า
แล้วถ่ายแล้วมาโดน
บ่เขาว่าบอกคำไผเบาแสนมาแต่บ้านเชิญนี้
อะ โอ
เมื่อ้แต่มาแต่มือกี่ลำงัวพุ่น
มื้อมื้อ โดย
อืม
บอกคำไผมา
บอกกับไผเนาะ
แม่น
บ่ได้ยินเจ้าเว้าแตะบิดกินนี่ว่าบ่
โดนบ่เพิ่นมา
โดนแล้วก็เลยแวะโทรหาเบาบอดบ่เบาบอดว่าสิลัดท่าอยู่นั่นว่าสิไปไสแหละหนองพุงบ่
แสน โอ้ดงพุง
สิไปอั่นใช่แล้วก็บ่จักนะ เห็นมันยังบ่ได้นุ่งเสื้อผ้าซ้ำยังปากระโตนุ่งโสงขาสั้นอยู่
บอกวัดนะบ่
แม่นข้อยก็เลยว่าโอ้ยจะเป็นงามเด้เนาะข้อยว่า
หากระป๋อมบ่แป๊บ
ก็กระป๋อม
อืม
แถวนี้ยังกระป๋อมหลายนะ
แม่นบ่
ก็ไปหาของนี่หลายๆ
มันยังเป็นป่ายังเป็นอันนี้ธรรมชาติอยู่
เดี๋ยวเอาไป
มักม่วงก็ซอนี่ป้าปีนี้
เรื่องมาดิ
บ่ให้เว้าเลย
อันนี้
ปีแล้วนี่บ่
นี่
ก็ปีนี้แหละ
ปีนี้
โดย
ที่ผ่านมาน่ะบ่เดือนหกน่ะบ่
แม่นมักม่วงม่วงแท้ๆจะมักม่วงหลายกะเดะกะดอ
หลายอยู่ใส่ก็หลายอย่าไปเล่นเอาหางมันถูหางมันหอม ปล่อยปล่อยไว้
ก้อยเนาะแบบว่าได้หลายก้อยใส่มะม่วง
ขากบ่ปะ
โอ้ยก็สุดยอดเนาะก้อยกระป๋อมแล้วใส่ม่วงกะสอเนาะ
เออ
เจ้าหาเป็นอยู่บ่
เคยคล่องอยู่บ่
ก็หาเป็นอยู่โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเบาลี่สิได้ขอตัวกันเด้อพี่น้องเนาะถามข่าวไว้ใบแน่ถามนั่นแน่พี่น้องเอ้ย
ข้อยเด้อหาได้ ดอกไม้กะจิหล่อหมดเท่านั้น
หาได้หรือไม่ก็จิรอ
นั่นเนาะ
แม่นแต่กี้ก็ยังคราวยังหนุ่มก็มีแต่ค้าขายไงมือบ่เคยหาหยัง
คอย จักอยู่
เออเอาโอเคพี่น้องเนาะ
เจ้าน่ะ
คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อยู่ คอยได้ยินเขาเล่าอยู่ อยู่ ไฮเทคฮะเห็นปะ
เอาเด้อเด้อป้าเด้อสบายดีเด้อ
แม่น โดยโดยโชคดีโชคดี
โดยสบายดี